วันนี้จะขอรีวิวกล้องตำรวจนะคะสำหรับใช้ เจ้าหน้าที่ใช้ปฏิบัติงานนะคะ รุ่นนี้ก็แบตเตอรี่นะคะ ถ้าชาร์จเต็มจะใช้งานได้ต่อเนื่อง สิบห้า ชั่วโมงนะคะ รองรับ Memory Card ได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะคะ ถ้าคุณลูกค้าใส่ Memory Card สามสิบสอง จิก จะบันทึกได้ข้อมูลจัดเก็บข้อมูลได้ ห้า ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะคะ การใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นเลนส์กล้องนะคะ อันนี้เป็นอินฟราเรดช่วยเพิ่มแสงปรับแสงนะคะ เวลาใช้งานนะคะ ลูกค้า ตรงนี้จะเป็นช่องสำหรับใส่ เอส ดี card นะคะ เวลาใส่ เอส ดี card ก็แกะตรงนี้ แกะตรงนี้มานะคะ ด้านข้าง นะคะ ตรงนี้คำว่า ยู เอส บี อันนี้ก็คือสำหรับเสียบสายชาร์จเครื่องนะคะ อยู่ด้านข้าง สายชาร์จจะมีให้ลูกค้านะคะ เวลาใช้งานนะคะ อันดับแรกก็เปิดเครื่องค่ะ จะอยู่ ด้านซ้ายของหน้าจอนะคะ เปิดเครื่องค่ะ กดแช่นะคะ สักครั้งหนึ่ง จะขึ้นมานะคะ เวลากดแช่แล้ว ถ้าใส่ เอส ดี card เข้าไปแล้ว ลูกค้ากดให้เครื่องบันทึกก็กดตรงปุ่มนี้ค่ะ หนึ่งครั้ง เป็นการบันทึกวิดีโอนะคะ ถ้าหยุดใช้งานก็กดที่ รูปวิดีโอหนึ่งครั้ง แล้วก็ ปิดเครื่องค่ะ กดแช่ ตรงตรงนี้นะคะ ปิดเครื่องกดแช่เลยค่ะ เดี๋ยวหน้าจอมันก็จะดับ นะคะ